ผมมีโอกาสคุยกับทั้งอัยการอดีตอัยการอดีตผู้พิพากษาตำรวจปัจจุบันอดีตตำรวจรวมๆสิบยี่สิบคนแล้วครับทุกคนพูดตรงกันว่ามันเป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ ว่ามันมีเครือข่ายแบบนั้นเกิดขึ้นจริงๆแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะครอบคลุมหรือเป็นไปซะทุกคนก็ไม่ใช่ วันนี้คืบหน้าทาง ทางด้านสิ่งที่เกิดขึ้นประเด็นต่างๆเนี่ยก็ย้ายเอาโอนสำนวนมาที่กองปราบผบ.ก้องก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวค่อยๆไล่ตรวจสอบดูโอนสำนวนเข้ามาก็ว่ากันไป เพียงแต่ว่าสิ่งที่อยากจะให้เห็นภาพใหญ่ของสังคมไทยในทุกวันนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับว่าตลอดเกือบเกือบสิบปีที่ผ่านมาหลายๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปผมเล่าแบบนี้ก่อน เอ่อมันมีโมเดลแบบนี้ครับ ย้อนกลับไปเมื่อก่อนสักสิบยี่สิบปีเนี่ย โมเดลมันจะมี คนที่เป็นโต้โผสำคัญเนี่ยย้ำว่าไม่ใช่ทุกพื้นที่นะเอาอดีตก่อนนะ เอ่อตัวของกลุ่มผู้มีอิทธิพลเนี่ย เขาถ้าเขาจ่ายถ้าเขาจ่ายเนี่ยครับเขาจะไปจ่ายที่ พี่ตำรวจพี่พี่ตำรวจ กลุ่มผู้มีอิทธิพลนะ ไม่ว่าจะรายเล็กรายใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กขนาดย่อมทุกอย่าง เวลาเขาจ่ายเพื่อเคลียร์ต่างๆเขาจะจ่ายไปที่ พี่ๆตำรวจ บางพื้นที่บางกลุ่มนี่ครับทั้งกลุ่มผู้มีอิทธิพลทำธุรกิจรายใหญ่กลุ่มผู้ประกอบการรับเหมารายอื่นๆรายเล็กรายน้อยรายใหญ่เขาจ่ายไปที่ตำรวจอย่างเดียว ดังนั้นท่านผู้ชมนึกถึงสามเหลี่ยมที่ผมเคยเล่าให้ฟังครับยอดของสามเหลี่ยมเนี่ยเมื่อก่อนนะครับคนที่อยู่บนยอดคือกลุ่มพี่ๆตำรวจ กลุ่มสีเทาซึ่งย้ำว่าไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ทุกพื้นที่แต่มี ตำรวจจะเป็นคู่กลุ่มชะตากรรมใครเข้ามาจ่ายไปที่ตำรวจ เป็นแบบนี้ ปรากฏว่า เวลาผ่านพ้นไปครับพัฒนาการมันเกิดขึ้นไปเรื่อยๆเอาปัจจุบันนะครับท่านผู้ชมดูนะครับณวันนี้เนี่ยกลุ่มผู้มีอิทธิพลเนี่ยกลายเป็นมีอิทธิพลเหนือกว่าตำรวจ ท่านผู้ชมดูนะครับตรงชายชุดดำใส่สูทเน็กไทเนี่ยเป็นกลุ่มผู้มีอิทธิพล กลุ่มผู้ประกอบการลูกศรสีเหลืองต่างๆเนี่ยเวลาจะจ่ายหรือขออนุญาตทำกิจการต่างๆในพื้นที่เนี่ย เขาไม่ได้ไปจ่ายตำรวจแล้วนะ เขาต้องขออนุญาตหรือไม่ก็ไปจ่ายจ่ายให้ใครครับกลายจ่ายให้ชายชุดดำนั่นแหละครับผู้สวมสูทอย่างเท่เนี่ยกลุ่มผู้มีอิทธิพลเนี่ย จ่ายขออนุญาตจ่ายขออนุญาตไปเรื่อยๆทุกรายที่เข้ามาแบบนี้ แล้วถามว่าตำรวจอยู่ตรงไหน ตำรวจในพื้นที่แบบนี้อยู่ในฐานะ ผู้เสมือนผู้ใต้บังคับบัญชาของกลุ่มผู้มีอิทธิพลเพราะกลุ่มผู้มีอิทธิพลจ่ายเงินมาให้ตำรวจ แล้วหลังจากนั้นตำรวจไปคอยจับกุมไหมจับกุมครับไปจับกุมใครไปจับกุมคู่แข่งครับ ไปจับกุมคู่แข่งของผู้มีอิทธิพลรายใหญ่บิ๊กเบิ้มสุดในพื้นที่ เพราะไม่ยอมจ่ายก็เลยไปจับ ถ้าจ่ายไม่จับถ้าไม่จ่ายจับ นี่คือปัจจุบันนะครับ และถ้าเรามองข้ามไปในอนาคตไปไกลเอาปัจจุบันบวกอนาคตในระยะยาวณวันนี้ ท่านผู้ชมอยากให้ฟังก่อนครับวันนี้ผมนั่งคุยกับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร คุณวิโรจน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเล่าให้ฟังว่าก็มีโอกาสคุยกับ กลุ่มตำรวจที่ก็เป็นตำรวจน้ำดี ก็ยื่นเรื่องร้องเรียนเข้ามาบ้าง กลุ่มผู้ที่เคยเป็นผู้มีอิทธิพลก็มี ต่อไปนี้คือโมเดลที่จะเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันและในอนาคต กลุ่มผู้มีอิทธิพลซึ่งปัจจุบันเป็นสัญชาติไทยแต่ในอนาคต เป็นชาวต่างชาติเป็นกลุ่มทุนข้ามชาติสีเทาที่จะเข้ามาครอบงำกลุ่มทุนไทยสีเทาอีกทีหนึ่งครับ
หลังๆไอ้เจ้าพ่อที่มาจากต่างชาติเป็นมาเฟียข้ามชาติไม่ว่าจะเป็นจีนสีเทาหรือว่าประเทศอื่นก็ตาม
อืม อืมอืมอืม
นะ คราวนี้ทำไงฮะลายเหตุมาจากสีหนุวิลถูกไหม
อืมอืม
มีเงินเป็นหมื่นล้านมีหมายจับจากรัฐบาลจีนซึ่งนี่ต้องให้ความเป็นธรรมกับรัฐบาลจีนนะว่าไม่เกี่ยวกันนะ
อืม อืม อ่า ครับครับ
คุณมีหมายจับบางทีโทษประหารชีวิตแต่คุณมีเงินเป็นหมื่นล้าน
อืม
คุณต้องละเหตุมาในประเทศที่คุณมั่นใจว่าไอ้เงินเป็นหมื่นล้านของคุณเนี่ยสามารถซื้อข้าราชการได้ถูกไหม
โอ้โห
คุณจะไปสิงคโปร์เหรอก็ไม่ไปคุณจะไปไหน
เออเออ เออ
ก็มาประเทศไทยบางที
โอ้น่าเจ็บปวด
มันก็เจ็บปวดสำหรับประเทศเรานะ
เออ
ทำไงฮะก็เริ่มมาผูกสมัครสมานกับเจ้าพ่อไทยก่อน
อ่าอ่าอ่า
เพราะตัวเองมีเงินถูกป่ะ
มาเจ้าพ่อก่อนนะอ่า
อ่าอ่าคราวนี้ตัวเองก็เริ่มเริ่มเป็นเจ้าของเงินทั้งหมดละ
ซึ่งซึ่งซึ่งเอาเงินมาเป็นตัวการในการคุยอ่า
เอาเงินเป็นตัวกลาง แล้วก็ร่วมหุ้นกันทำธุรกิจผิดกฎหมายต่างๆอ่าคราวนี้ก็เริ่มแต่เดิมตำรวจจะต้องไปขอคนมาลงขันเจ้าพ่อหลายๆคนถูกไหมมาลงขันเพื่อจะไปซื้อตำแหน่งยี่สิบล้านสามสิบล้านตอนนี้ไม่ละมาเอาจากมาเฟียข้ามชาติคนเดียวเลยสามสิบล้าน
อ่า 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 อืม
แล้วคุณมาสวามิภักดิ์เป็นลูกกระจอกรับใช้
เป็นลูกน้องเขาเขาเพื่อเปิดธุรกิจนู่นนี่ทำได้ต่อไปเรื่อย
อืม ถูกต้อง ธุรกิจคนอื่นๆอยากจะมาทำในพื้นที่นี้ก็ต้องแต่เดิมคุณไม่ต้องไปจ่ายตำรวจคุณต้องมาขอเจ้าพ่อก่อนคุณต้องมาขอมาเฟียข้ามชาติก่อน
ๆอือหือ
แล้วถ้าเกิดคุณยอมจ่ายสวยจ่ายผลประโยชน์ให้กับผมจ่ายเงินทอนให้กับผม
อืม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 
เดี๋ยวผมจะรวบรวมเงินทอนไปจ่ายสวยให้กับคุณเอง
ท่านผู้ชมผมขยายความที่คุณวิโรจน์เล่าให้ฟังแบบนี้ครับจริงๆข้อมูลที่คุณวิโรจน์ได้มากับที่ผมได้มาจากแหล่งข่าวหลายท่านโดยเฉพาะย่านใจกลางธุรกิจกรุงเทพเนี่ยนะมันตรงกันนะครับ กางให้เห็นก่อนณวันนี้สิ่งที่คุณวิโรจน์บอกให้ฟังเมื่อครู่เนี่ย ที่บอกว่ากลุ่มผู้มีอิทธิพลรายใหญ่ๆ จากเดิมซึ่งอยู่บนยอดของพีระมิดนี่นะครับคุมทั้งตำรวจคุมทั้งกลุ่มผู้ ที่เป็นคู่แข่งเป็นคู่แข่งขันต่างๆแบบนี้เนี่ยกลุ่มผู้มีอิทธิพลมันพัฒนาจากสัญชาติไทยเป็นเจ้าพ่อกลุ่มทุนข้ามชาติสีเทา แล้วท่านผู้ชมดูนะครับว่าเขาคุมได้หมด ด้านบนเนี่ยรายย่อยสัญชาติไทยกลุ่มผู้มีอิทธิพลสัญชาติไทยสัญชาติไทยสามคนนั่นน่ะ จ่ายมาที่ผู้ที่เป็นเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลที่เป็นกลุ่มทุนข้ามชาติเห็นไหมครับและดูโมเดลด้านล่างนะครับ เจ้าพ่อรายนี้ด้านล่างเนี่ย เขาลงทุนให้กับตำรวจระดับสูง นึกออกไหมฮะลงทุนให้คือพูดง่ายๆลงทุนจ่ายเงิน ยี่สิบสามสิบ ล้านถ้าขึ้นตำแหน่งระดับสูงสูงจ่ายเงินให้เสร็จปุ๊บ เพื่อที่จะไปซื้อขายตำแหน่งได้ แล้วก็ไปลงพื้นที่ตรงนั้นสภ.นั้นสภ.นี้สนนั้นสนนี้แบบนี้ เขาก็กลับมาช่วยดูแลธุรกิจสีเทาของกลุ่มผู้มีอิทธิพลข้ามชาติแบบนี้ แล้วถามว่า ตำรวจมีการไปจับกุมไหม มีนะครับมีนะครับแต่การจับกุมอ่ะ มันเหนือชั้นไปกว่านั้น ไปจับกุมคู่แข่ง เดี๋ยวคู่แข่ง มาแข่งกับเฮียเรา ฟังคุณวิโรจน์เล่าให้ฟังดูครับ มีไหมที่มีคู่แข่งที่เป็นเจ้าพ่อสองเจ้าพ่อมาเป็นคู่แข่งกัน
อ่าต้อง
จ่ายมากกว่า
โอ้น้อยมากน้อยมากส่วนใหญ่พอมีคู่แข่งปุ๊บเจ้าพ่อเดิมมันต้องกำลาบเอาให้อยู่
โอ้โห
ทำไงฮะตำรวจในพื้นที่ก็อยากมีผลงาน
เออ
จำได้ไหมที่บอกว่าต้องจับให้ได้ภายในเจ็ดวันสิบสี่วัน
เออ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 
คำถามเวลาที่คุณไปจับรายใหญ่ๆคุณต้องใช้เงินทั้งนั้นค่าน้ำมันรถไปเฝ้าค่าเบี้ยเลี้ยง
อืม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 
ถามว่าตำรวจไปเอาที่ไหนอะ ก็เอามาจากเจ้าพ่อที่ตัวเองเป็นเป็นคนสวามิภักดิ์ให้ พี่ขอเงินหน่อยผมจะต้องไปจับเอาผลงานไปรับให้ไปจับใครไปจับคู่แข่งพี่ไง
อืม อืม อืม
อ้าวก็ไปจับในบ่อนแต่เป็นในบ่อนที่เป็นคู่แข่ง
คู่แข่ง
ของเจ้าพ่อคนนั้นดีเลยผมก็ให้เงินไป
เออ
ตำรวจคนนั้นก็ได้ผลงานด้วย
อ่า
ใช่ไหมแล้วก็เคลียร์ได้ภาพดีด้วยแล้วก็แล้วก็เคลียร์คู่แข่งของเจ้าพ่อนั้นออกจากพื้นที่ด้วยเห็นไหมมีแต่ได้กับได้มีแต่ประชาชนเท่านั้นที่เสีย
และก็ได้ภาพดีด้วยเออเพราะไปจับ โอ้โหแสดงว่าโมเดลที่มันเปลี่ยนไปจากสมัยก่อนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคนที่เป็นเอางี้คนที่เป็นส่วนยอดของสามเหลี่ยมตรงนี้เมื่อก่อนเป็นตำรวจ
อ่า
ถูกไหมฮะเจ้าพ่ออยู่กลางๆอ่าเจ้าพ่อเล็กๆต้องจ่ายเข้าไปข้างบนข้างบนบน
อ่าตอนนี้เจ้าพ่อขยับมาเป็นหัวหน้าเป็นมามาเป็นเจ้านายตำรวจและตอนนี้เจ้านายตำรวจที่เป็นเจ้าพ่อท้องถิ่นเนี่ยหลังๆถูกมาเฟียข้ามชาติเข้ามาครอบงำด้วย
อีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่ง
เนี่ยครับท่านผู้ชมผมคุยกับหลายๆคนโมเดลที่เกิดขึ้นที่นครปฐมนี่เอาจริงที่เด็กๆเลยนะครับกลายเป็นจะตกยุคไปซะแล้วเพราะนั่นสัญชาติไทยณตอนนี้เป็นสัญชาติ ต่างชาติหมดเลย โดยเฉพาะ เมืองกรุง ไม่จบแค่นี้ครับท่านผู้ชมนึกภาพดูสมมติว่าเราเดินดุ่มๆไปเฮ้ยเราเห็นว่านายทุนคนนั้นคนนี้มาจากต่างชาติเอาวะหวังดี ไปแจ้งความกับตำรวจดีกว่าท่านผู้ชมนึกถึงสภาพว่าเราเป็นพลเมืองดีแล้วเราก็เห็นกลุ่มทุนนั้นคนนี้เราไปแจ้งความไปแจ้งความได้ไหม แจ้งได้ครับแต่มันเกิดอะไรขึ้นลองฟังคุณวิโรจน์เล่าดูครับ
เอาเจ้าหน้าที่ยากเลยถ้าเกิดคุณรู้ว่าหัวหน้าคุณเนี่ยคือตำรวจทุกคนรู้หมดแหละว่าหัวหน้าตัวเองผู้กำกับคนนั้นผู้การคนนี้มาด้วยฝีมือหรือมาด้วยระบบหัวรู้ตำรวจรู้สมมุติว่าถ้าเกิดคุณรู้ว่าหัวหน้าคุณผู้กำกับหรือผู้การเนี่ยเป็นลูกกระจอกของมาเฟียในพื้นที่
เขารู้เขารู้ โหมัน
ได้เงินมาเฟียสีเทาข้ามชาติมาซื้อตำแหน่ง เป็นคุณคุณจะทำยังไง
จบเลย
และถ้าเกิดตำรวจคนหนึ่งเป็นพนักงานสอบสวนมีประชาชนเข้ามาร้องทุกข์กล่าวโทษไอ้มาเฟียคนนั้น
เออ เออ
คุณก็ได้แต่มองตาปริบๆก็รับร้องเรียนไปรับลงประจำวันไปแล้วก็เตะถ่วงคดีไปอย่าว่าแต่ตำรวจประชาชนก็รู้ ว่าโอ้ผู้การคนนี้เหรอผู้กำกับคนนี้เหรอมันลูกเออมันลูกกระจอก
เขาสนิทกับใคร นี่กับใคร
เพราะมาเฟียเวลาถ่ายรูปกับตำรวจใหญ่ก็ชอบอะไรฮะชอบถ่ายคลิปชอบถ่ายภาพ
ใช่
แล้วก็แต่ละภาพเนี่ยไม่ได้ทำให้เกียรติเกียรติยศศักดิ์ศรีตำรวจดีขึ้นมาเลยนะเป็นภาพแบบตำรวจถือกระเช้าดอกไม้มาให้
อืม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  อืมอืมอืม
กุมเป้า
อืม
เป็นคลิปร้องเพลงวันเกิดอวยพรวันเกิดสังเกตไหมมันชอบเผยแพร่ภาพแบบนี้เพื่อบอกประชาชนว่าเฮ้ย
อืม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 
ไอ้ตำรวจที่คุณน่ะ คิดว่าเจ๋งอะ
อืม
ลูกน้องผม
นี่ครับวันก่อนท่านผู้ชมผมกวนเวลาสิบห้าวินาทีวันก่อนผมเพิ่งเจอน้องตำรวจท่านหนึ่งไฟแดงอายุยี่สิบห้า เขาจะไปจับอะไรบางอย่างนี่แหละเขาบอกพี่ผมไปไม่ได้หรอก นายผมสนิทเขา พักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมา
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย